สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้มีบริการดีๆมาแนะนำกับเพื่อนๆกันค่ะในการเพิ่มไลค์โพสต์ของ Facebook นะคะ ตัวนี้นะคะเพิ่มไลค์โพสต์ได้รวดเร็วมากๆเลย เปิดการมองเห็นได้ดีมากๆอีกด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะ สนใจในบริการตัวนี้กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลยนะคะ
คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าหลักของเว็บไซต์ km-social นะคะ สามารถตรวจสอบบริการได้ตรงนี้กันก่อนนะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็ขอข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ หรือเชื่อมต่อจากอีเมลได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยค่ะ ย้อนกลับและ เข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ
แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกไปที่คำสั่งซื้อใหม่นะคะ หมวด แพลตฟอร์มตรงนี้เลือกเป็น Facebook นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นไลค์นะคะ วันนี้ขอเลือกเป็นไลค์ตรงนี้แล้วกันค่ะ บริการด้านในมีไลค์โพสต์ต่างๆนะคะ เลือกกันไปได้เลยตัวนี้ค่ะ จะมี rate ราคานะคะ การรับประกันคุณภาพแตกต่างกันไปเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็นตัวด้านบนสุดตรงนี้ละกันนะคะ หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ ค่ะ ด้านขวามือก็ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้นะคะ กดที่เวลากันได้เลยค่ะ คัดลอกลิงก์และนำมาวางกันตรงนี้นะคะ จำนวนตรงนี้ขอใส่สักหนึ่งร้อยนะคะ rate ราคาอยู่ที่หนึ่งบาทค่ะ กดสั่งซื้อกันไปเลยนะคะ ระบบได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ ไปย้อนกลับดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะคะ จากการรอที่เติมยอดกันนะคะ หน้านี้นะคะจะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อค่ะ ในทุกๆออเดอร์จะอยู่ด้านนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ มีปัญหายอดเติมช้านะคะ หรือเติมเงินไม่เข้าอย่างไรนะคะ ก็สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ รอการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ
เข้าไปดูแถบช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ในแถบช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง สี่ ช่องทางด้วยกันนะคะ เป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ True Money Wallet อั่งเปา Wallet และคริปโตนะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการ และคริปโตนะคะ ตัวนี้เงินโอนเงินต่างประเทศง่ายดายที่สุดเลยค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดนะคะ มีปัญหาก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ตรงนี้เลยค่ะ ติดต่อแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตรงนี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินนะคะ เราก็จะได้รับโบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ ดูได้ฟรีๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ โอนเงินเข้ามา เติมเงินเข้ามาเกิน ห้าร้อย บาทขึ้นไป ก็สามารถดูซีรีส์จีนได้ฟรีๆเลยค่ะ การคืนเงินตรงนี้นะคะ ในแถบการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดรับการคืนเงินมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะบางส่วนหรือยกเลิกทั้งหมดนะคะ สามารถมาตรวจสอบยอดเงินคืนได้ที่หน้านี้เลยค่ะ มีการสั่งซื้อหลายรายการด้วยนะคะ บริการทั่วไปก็ทั้งหมดก็จะอยู่กันหน้านี้เลยนะคะ สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลยค่ะ
จากการสั่งซื้อไปสักระยะหนึ่งนะคะ ทางระบบได้เติมยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลย เรทราคาตรงนี้ก็ถูกมากเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนะคะ เข้าสู่เว็บไซต์เข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะให้เลือกค่ะ ลองไปเลือกดูรายละเอียดกันได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ